มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับได้มีโอกาสนะครับเข้าไปร่วมในการแก้ไขปัญหาดินบวมตัวนะครับกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางครับซึ่งทางโรงไฟฟ้านะครับได้ทำการขุดเหมืองครับเพื่อนำ ถ่านหินไปใช้ในการผลิตไฟฟ้า ครับซึ่งดินที่เหลือจากการขุดเหมืองนะครับโรงไฟฟ้านะครับจะนำดินเหล่านี้ไปใช้ในการก่อสร้างนะครับแต่ไม่สามารถนำไปใช้ได้เนื่องจากดินมีการบวมตัวอยู่นะครับซึ่งเกิดจากมีแร่ธาตุบางอย่าง ผสมอยู่ในดินเหล่านี้นะครับจึงเป็นที่มาของงานนี้ครับ ครับดินที่ได้จากโรงไฟฟ้านะครับเราจะนำดินเหล่านี้นะครับไปใช้เป็นดินถมนะครับหรือนำไปบดอัดเป็นชั้นรองก่อนที่จะก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆครับซึ่งดินเหล่านี้ครับจะมีคุณสมบัติการบวมตัวอยู่เมื่อเข้าหน้าฝนนะครับดินเหล่านี้จะเกิดการบวมตัวเป็นอย่างมากนะครับ และเมื่อเข้าหน้าแล้งดินเหล่านี้จะหดตัวนะครับทำให้เกิดการแตกร้าวหรือเกิดการทรุดตัวได้นะครับภายในอาคารที่ตั้งอยู่บนดินบวมตัวครับหลักการของการปรับปรุงคุณภาพดินบวมตัวนะครับเราจะนำปูนซีเมนต์ผสมลงไปในดินเหล่านี้ครับเพื่อหยุดพฤติกรรมการบวมตัวและหดตัวของดินครับ ในการปรับปรุงดินบวมตัวในงานนี้นะครับจะใช้เทคนิคอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือการปรับปรุงคุณภาพแบบลึกนะครับและแบบที่2คือการปรับปรุงคุณภาพแบบตื้นในการปรับปรุงคุณภาพแบบลึกนะครับจะทำโดยใช้เสาเข็มดินซีเมนต์ครับจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพแบบเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับโดยการเจาะเสาเข็มซีเมนต์เป็นจุดไปนะครับซึ่งในการเจาะนะครับจะใช้ท่อเหล็กนะครับเจาะลงไปบริเวณกึ่งกลางของดินบวมตัวนะครับแล้วก็เก็บดินขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนำดินบวมตัวนะครับมาปรับปรุงคุณภาพโดยการผสมซีเมนต์เข้าไปนะครับแล้วก็บดอัดกลับลงไปที่เดิมนะครับต่อมานะครับจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพแบบตื้นนะครับการปรับปรุงคุณภาพแบบตื้นนะครับจะเป็นการลอกหน้าดินทั้งหมดนะครับที่มีการบวมตัวนะครับหลังจากนั้นนำดินเหล่านี้นะครับมาปรับปรุงคุณภาพโดยผสมซีเมนต์นะครับแล้วก็บดอัดกลับลงไปนะครับในการปรับปรุงคุณภาพแบบตื้นนะครับดินจะแข็งตัวเป็นทั้งแผ่นเลยนะครับ ครับในงานชิ้นนี้นะครับทางเรานะครับได้ทำการปรับปรุงดินบวมตัวนะครับ ให้ครอบคลุมทุกปัญหาของดินบวมตัวที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็คือดินบวมตัวที่มีการบวมตัวสูงบวมตัวปานกลางและบวมตัวต่ำครับ ซึ่งเราสามารถนำผลงานชิ้นนี้ไปประยุกต์ใช้ในงานฐานรากนะครับในงานก่อสร้างได้ครับ